สวัสดีครับ ก็มาแกะกัน คราวนี้ก็มีพัสดุมาอีกแล้ว <laughs> พัสดุจากเคอรี่นะครับ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ แกะเลย ขาดซะละ แกะกันเลย ข้างในนั่นก็คือ นี่ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ มันก็คือกางเกงวิ่ง Kalenji นะครับ สำหรับ เจ้าตัวกางเกง Kalenji ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น type แบบเอาไว้สำหรับวิ่งระยะไกล วิ่ง trail หรืออะไรต่างๆที่เรา ไม่อยากพกกระเป๋าเดินทางกระเป๋าคาดเอวเนาะเราไม่อยากพกกระเป๋าคาดเอวก็ สามารถใช้ตัวนี้ ใส่ไปวิ่งได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมี จุดที่พิเศษ กว่ารุ่นอื่นเนาะมันก็จะมีตัวที่เป็น ตรงบริเวณแถวเอวนะครับ ตรงบริเวณแถวเอวของกางเกงนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ของต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ช่อง ช่องที่เป็นช่องด้านหน้า ช่องใหญ่ 1 ช่อง ข้างหลัง 1 ช่อง ด้านข้างซ้ายขวาก็จะมีช่อง เอาไว้สำหรับใส่ของนะครับ ส่วนช่องด้านหน้าเรามาดูช่องด้านหน้าก่อนนะครับ ช่องด้านหน้า ก็ ตัวที่เป็นช่องเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นผ้าตะข่ายยืดนะครับ จะเป็นผ้าตะข่ายยืด ซึ่งเนี่ยครับ จะสามารถยืดบนล่างได้ แต่ก็ยืดไม่ได้มากมายแบบยืดยาวนะครับ แต่อันนี้คือสามารถยืดได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็จะมี ขอบที่เป็นยางยืด เอาไว้สำหรับทำขอบอีกชุดหนึ่ง ด้านหน้าเนี่ยครับกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีอีกช่องหนึ่งคือจะเป็นช่องที่เป็น ซิปนะครับเนี่ยเอาไว้สำหรับใส่ของใส่เงินใส่อะไรก็ใส่ได้นะครับ แต่จะเป็นช่องเล็กหน่อยนะฮะด้านหน้า จะเป็นช่องเล็กหน่อย ไม่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ด้านข้าง ก็จะเป็นผ้าตาข่ายยืดแล้วก็มียางยืดเหมือนกันเอาไว้สำหรับใส่ซองเจลตรงนี้ได้นะครับ ซ้ายขวาเป็นเหมือนกัน ด้านหลังเนี่ยก็ จะเป็นผ้าตาข่าย เหมือนกัน เป็นผ้าตาข่ายแล้วก็มีซิป เนี่ยครับมีซิปซึ่งตัวนี้เนี่ย สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ผ้ายืดเหมือนกันสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ช่องด้านหลังช่องใหญ่เนี่ยก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่เป็นผ้าตาข่ายเหมือนกัน อันนี้จะมีผ้าตาข่ายเยอะมากสำหรับเอาไว้สำหรับใส่พวกของเนาะแล้วก็ มียางยืดรัดไอ้ตรงบริเวณปลายของผ้าตาข่ายอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันการลุ่ยของเนื้อผ้านะครับ ตรงบริเวณเอวเนี่ย ยังมี ผ้าอีกชนิดหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้ายืด ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงบริเวณเอวเนี่ยจะเป็นผ้ายืด อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งกางเกงตัวนี้เนี่ยจะมีเนื้อผ้าประมาณ4ชนิด ผ้าชนิดแรกก็จะเป็นเหมือน เป็นผ้าร่ม ที่เห็นกันได้ทั่วไปเนาะในกางเกง Kalenji ชนิดที่2ตรงนี้ จะเป็น คล้ายๆกับผ้ามุ้ง เอาไว้สำหรับระบายอากาศซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรง ระหว่างขา ตรงระหว่างขานะครับก็จะเป็นผ้ามุ้ง ผ้าชนิดที่3คือผ้าตาข่าย ที่เป็นผ้าตาข่ายยืดเอาไว้สำหรับใส่ของ ชนิดที่4โอ้โหเยอะมากเลย จะเป็นผ้ายืดเหมือนผ้าสเปนเด็กเหมือนพวกที่เอาไว้สำหรับรัดน่องรัดอะไรเนี่ย ก็คือก็ผ้าตัวนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ตามเอกลักษณ์ของกางเกงวิ่ง Kalenji เนี่ยก็จะมี โลโก้สะท้อนแสง อันนี้เนี่ยตัวที่ไม่มีหนังสือเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง ส่วนอีกข้างหนึ่งที่จะมีตัวหนังสือ นั่นก็คือจะอยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อใครสงสัยว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ยมีซับในไหม ตัวนี้มีซับในนะครับมีซับในซับในจะเป็นแบบ เหมือนเป็นผ้า เหมือนเป็นผ้ามุ้ง บางๆ ใส่แล้วก็คงจะเย็นสบายดีดูนี่ครับเห็นไหม อันนี้ป้ายแท็กนะ อันนี้ผ้ามุ้งที่เป็น ตัวที่เป็นซับในก็ใส่แทนกางเกงนงกางเกงในได้นะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะมีขอบที่เป็นขอบยางที่ยืดกว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแน่นๆหน่อยส่วนอันนี้ก็จะให้ความยืดหยุ่น ใส่สบายกว่านะครับประมาณนี้ ถามว่า ผมจะใช้ไหมผมไม่ใช้ <laughs> ปกติผมซื้อกางเกงวิ่ง Kalenji มาก็ พวกนี้นะครับซับพวกนี้ตัดทิ้งหมดนะครับ <laughs> ผมไม่ชินมันเคืองผมใส่ตัวกางเกงรัดกล้ามเนื้อซะมากกว่านะครับ ตัวเอว ก็จะมี สายรัดที่ ก็จะมี ตัวพิมพ์คำว่า Kalenji แล้วก็พร้อมโลโก้นะครับความยืดก็ยืดได้นิดหน่อยนะครับ เอวสามารถยืดได้ไหมยืดได้นะครับยืดได้ ในระดับหนึ่งซึ่งมันจะมียางยืดข้างในอีกชุดหนึ่งนะครับ กางเกงตัวนี้เนี่ย โอ้โห องค์ประกอบหลายส่วนมากๆเลยนะครับ มีองค์ประกอบหลายส่วนมากๆนะครับ ก็สำหรับกางเกง Kalenji นะครับก็ประมาณนี้ ไม่มากไม่มายใส่วิ่งได้สบายๆถ้าใคร อยากวิ่งในระยะสั้น ไม่ไกลมากแบบอยากได้กางเกง ดีๆราคาถูก ใส่สบายๆก็ ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นต่างๆนานาลองไปหาเลือกซื้อเลือกใช้กันได้นะครับ สำหรับ แกะสิรออะไรกับกางเกงวิ่ง Kalenji นะครับก็ ไปแล้วนะครับถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับเผื่อจะได้มาตอบให้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ไปแล้วนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด dislike ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับคราวหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ สำหรับกางเกง Kalenji ตัวนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ เอ้ย